โคโรล่าได้สร้างตำนานให้กับโตโยต้าจากรุ่นแรกกำเนิดขึ้นในปี 2509 และกลายเป็นรถที่สร้างยอดขายสูงสุดในเวลาเพียงแค่ 3 ปี รวมทั้งมียอดขายสะสมมากกว่า 47 ล้านคันทั่วโลกในเวลานี้ สำหรับโคโรล่า อัลติสใหม่นี้ นอกจากเครื่องยนต์เบนซินในรุ่น 1.6 ลิตร และ 1.8 ลิตรแล้ว ยังมีรุ่นไฮบริด ซึ่งเป็นเครื่องยนต์ไฮบริดเจเนอเรชันที่ 4 ให้ประสิทธิภาพในการประหยัดน้ำมันสูงสุด กินน้ำมันที่บริษัทเคลมไว้ 23 กิโลเมตรต่อลิตร นับเป็นรถยนต์ไฟฟ้าไฮบริดเต็มรูปแบบคันแรกในตลาด อย่างไรก็ตามภายหลังการแนะนำตัวไปแล้ว ทางบริษัทโตโยต้ามอเตอร์ประเทศไทย เปิดทดสอบโคโรล่า อัลติสไฮบริดภายในศูนย์ทดสอบขับรถโตโยต้า Driving Experience Park ถนนบางนาตราดค่ะสำหรับด่านทดสอบประกอบไปด้วยการขับแบบสลาลอม และระบบเบรก พบว่ารัศมีการเลี้ยวในที่แคบๆ อัลติสผ่านได้อย่างสบาย หลังจากนั้นทดสอบระบบเบรกพบว่าให้ความมั่นใจแม้เบรกระยะสั้นกระชั้นชิดก็ตาม ก่อนมาปิดท้ายกับการขับผ่านถนน ซึ่งเป็นลูกคลื่นและคอสะพาน ผลออกมาน่าพอใจ เพราะเก็บเสียงได้ดีและให้ความนุ่มนวลกว่ารุ่นก่อน ซึ่งเป็นผลมาจากการพัฒนาขึ้น โดยการใช้โครงสร้าง TNGA ช่วยทำให้จุดศูนย์ถ่วงโดยรวมลดลง เพิ่มประสิทธิภาพการทรงตัวค่ะ หลังจากได้ feeling การทดสอบขับในสนาม ก็มาถึงการขับแบบยาวๆบนเส้นทางกรุงเทพพัทยาแบบ on-road ผลก็คือได้ความรู้สึกที่แตกต่าง เพราะขุมพลังไฮบริดทำงานวางใจได้ พวงมาลัย 3 ก้านแบบสปอร์ตกระชับมือ เบาะหนังคุณภาพดี ทำให้การขับไม่เมื่อยล้า เครื่องยนต์ไฮบริดแรงม้า 98 ตัว กับแรงบิด 142 นิวตันเมตร ก็เพียงพอทำให้อัลติสใหม่ กลายเป็นรถคู่ใจในการเดินทาง เพราะมีตัวช่วยทำให้ขับสบาย แม้ว่าไม่สนุกเท่ากับรุ่น GR Sport เครื่องยนต์เบนซิน ที่ให้ feeling เหมือนการขับควบม้าแข่งอยู่ก็ตามค่ะด้านระบบความปลอดภัย อัลติสใหม่ จัดเต็มมาตรฐานระดับโลกทั้งก่อนการชน ระบบช่วยเตือนมุมอับสายตา ระบบช่วยเตือนในขณะถอยรถ ระบบควบคุมการทรงตัว VSC ระบบช่วยออกตัวบนทางลาดชัน ถุงลมนิรภัย 7 ตำแหน่ง ซึ่งเป็นอุปกรณ์มาตรฐาน เพิ่มความมั่นใจในการปกป้องผู้โดยสารรอบคัน หรือเป็นระบบ Toyota Safety Sense ใหม่ล่าสุด ที่มีระบบการทำงานสามารถปรับลดความเร็ว จนถึงจุดหยุดนิ่งตามรถยนต์คันหน้า และระบบช่วยประคองรถยนต์ให้วิ่งอยู่ในเลนได้เอง แม้ในขณะเข้าโค้ง เพื่อช่วยลดความเมื่อยล้าในการขับขี่ค่ะ นอกจากนี้ Corolla Altis ยังมีระบบการเชื่อมต่อ Apple CarPlay และ T-Connect Telematics ช่วยให้ไม่พลาดในทุกการเชื่อมต่อทุกที่ทุกเวลา เรียกว่า Corolla Altis Hybrid ช่วยตอบโจทย์การใช้งานที่คุ้มค่าและคุ้มราคาค่ะ